ตั้งแต่ผมดูเทควันโดมาทั้งชีวิตเนี่ยยังไม่เคยเจอการตัดสินครั้งไหนที่อัปยศเท่าที่หางโจวเกมครั้งนี้มาก่อนเลยนะครับดังนั้นเมื่อเทนนิสพาณิภัคเนี่ยคว้าเหรียญทองได้ก็เลยรู้สึกสะใจแบบบอกไม่ถูกครับตอนที่เทนนิสเนี่ยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยที่เธอเอาชนะอาเดรียนาเซเรโซจากสเปนนะครับตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นระทึกนะครับลุ้นกันที่ฝีมือแบบช็อตต่อช็อตนะครับแต่ว่าในเหรียญทองเอเชียนเกมคราวนี้เนี่ยรู้สึกคำเดียวคือสะใจนะครับที่ชนะกลโกงของเจ้าภาพทุกรูปแบบก้าวไปถึงเหรียญทองได้สำเร็จครับในศึกเทควันโดเอเชียนเกมรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงนะครับเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับนักกีฬาอันดับหนึ่งของโลกแชมป์เก่าเอเชียนเกมและเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนล่าสุดเข้าสู่รอบชิงตามคาดนะครับโดยเจอกับนักกีฬาจากจีนครับซึ่งเป็นมือ 2 ของรายการในเทควันโดครั้งนี้เนี่ยใช้กฎ 2 ใน 3 ยกนะครับถ้าเกิดใครได้คะแนนมากกว่า 2 ยกก็จะคว้าชัยชนะไปเลยนะครับยกแรกเนี่ยเทนนิสโชว์ skill ขั้นเทพครับเตะหน้า 2 จังหวะในระยะเวลาห่างกันแค่ 3 วินะครับทำแต้มฉีก 6 คะแนนสุดท้ายเอาชนะได้ก่อนในยกแรกครับในยก 2 คู่แข่งจากจีนแก้เกมได้ดีนะครับใช้หมัดต่อยเข้าไปที่เกราะหน้าอกของเรา 2 ครั้งทำแต้มชนะไป2-1 ตีเสมอได้สำเร็จต้องตัดสินในยกที่ 3 ครับเมื่อเข้าสู่ยกที่3เนี่ยลางร้ายของเทนนิสพาณิภัคก็เริ่มมาเยือนนะครับเมื่อเธอเนี่ยเตะหัวโดนคู่แข่งแต่กรรมการริบคะแนนไม่ให้แต้มครับในระหว่างที่จีนเนี่ยมีคะแนนนำเทนนิสอยู่6-0นะครับก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับเมื่อนักกีฬาจากจีนเนี่ยเตะไม่โดนเทนนิสเลยสักครั้งแต่แต้มของเธอเนี่ยพุ่งทะยานรัวๆแบบ non-stop ครับไปอยู่ที่ 23-0 ครับนี่คือปัญหาเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์และก็ระบบการให้คะแนนนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่านี่คือกีฬาระดับนานาชาติและนี่ก็คือรอบชิงเหรียญทองด้วยนะครับที่มีเดิมพันของคน2ประเทศอยู่คุณจะผิดพลาดแบบนี้ไม่ได้ครับแล้วการผิดพลาดเนี่ยมาผิดแบบที่เจ้าภาพเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับทำแต้มกระจุยทิ้งห่างเทนนิสถึง 23-0 ครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับก็มีเหตุผล2กรณีครับกรณีแรกก็คืออุปกรณ์ไม่พร้อมเจ้าภาพเลินเล่อไม่ยอมเช็คไม่ยอมตรวจสอบปล่อยให้เอาอุปกรณ์ที่มีปัญหาเนี่ยเอามาใช้นับคะแนนในรอบชิงนะครับหรืออย่างที่2ก็คือมีเจตนาทุจริตนะครับอยากได้แต้มเพิ่มก็อาจจะไปแอบกดปุ่มเพิ่มแต้มอัตโนมัติเอาจากไหนได้ดังใจนึกนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็ตามนะครับมันแสดงเห็นถึงความล้มเหลวในการจัดงานของเจ้าภาพจีนอยู่ดีนะครับคือลองคิดในแง่ร้ายเนี่ยสมมติว่าจีนตั้งใจจะโกงนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยไปมือลั่นครับทำพลาดกดแต้มรัวๆจนผู้คนเนี่ยผิดสังเกตก็เลยโดนจับได้นะครับคือใครจะไปรู้ครับว่าในการแข่งกีฬาอื่นๆเนี่ยอาจจะแบบมีการแอบกดแต้มเนียนๆก็เป็นได้ครับถามหน่อยครับว่าพอโดนนำ 23-0 เนี่ยใครจะไปยอมได้ครับโค้ชเชเนี่ย head coach ทีมชาติไทยเนี่ยเขา fight เต็มที่ครับเพราะรู้ว่ามันผิดปกติครับเฮ้ยคุณจะยอมได้ไงต้องประท้วงถึงที่สุดนะครับเพื่อดึงคะแนนกลับมาให้กับเทนนิสให้ได้ครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่นัดชิงที่มีคนจับตามองมากขนาดนี้เนี่ยแล้วก็แต้มไม่ได้เพิ่มน่าเกลียดขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าจีนจะทำยังไงครับแต่เมื่อมันโจ่งแจ้งขนาดนี้สุดท้ายหลังจากที่คณะกรรมการเนี่ยถกเครียดมากกว่า10 นาทีจีนก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องปรับแต้มนักกีฬาจีนเนี่ยจาก 23 แต้มเนี่ยให้เหลือ 6 แต้มเท่านั้นครับทำให้เทนนิสเนี่ยเหลือเวลาประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะครับในการที่เธอจะ comeback กลับมาครับในช่วง 1 นาทีที่เหลือนะครับตอนนี้เนี่ยนักกีฬาจากจีนไม่มีตัวช่วยอะไรอีกแล้วนะครับมีแต่ฝีมือและสภาพจิตใจล้วนๆนะครับซึ่งเทนนิสก็ไม่รอช้าครับเดินหน้าลุยเต็มที่บี้ไม่มีถอยครับหาจังหวะลุยเตะทำแต้มให้ได้สุดท้ายเธอเตะ headshot ได้ถึง 4 ครั้งทำแต้มแซงหนีเป็น 12-6 ครับซึ่งใครจะไปเชื่อครับว่าจากที่จะแพ้เละเทะตอนแรกเนี่ยเธอโกงตายทำแต้มไล่กลับมาและสุดท้ายเนี่ยชนะไปยกที่ 3 12-9 นะครับคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมไปครองแบบสะใจที่สุดครับบทสรุปก็คือไม่มีคำไหนจะสรรเสริญเทนนิสพาณิภัคมากไปกว่าการเป็นตำนานที่มีชีวิตนะครับเธอเป็นนักกีฬาเทควันโดที่ทำเหรียญได้มากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมครับเธอคือ fighter ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นหลังอีกหลายปีนะครับขณะที่โค้ชเชและทีมงานทุกคนครับก็ต้องยอมรับว่าสุดจริงๆครับช่วยกันไม่ถอยเพื่อทุกๆแต้มของนักกีฬาและเพื่อโอกาสในการไปถึงเหรียญทองของประเทศไทยครับน่ายินดีครับที่ตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยเทนนิสได้เหรียญทองนะครับลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดไม่จบแบบนี้และเทนนิสแพ้แบบโดนโกงเนี่ยโอ้โหมันจะสร้างรอยแผลในใจให้เธอขนาดไหนนะครับเราไม่อยากจะนึกเลยนะครับผมอยากบอกว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ใช่พวกที่แบบขี้แพ้ชวนตีนะครับถ้าเกิดเราแพ้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยคู่แข่งเขาเก่งจริงเนี่ยเรายอมรับแน่ครับและก็จะปรบมือให้อีกฝ่ายอย่างสมเกียรติด้วยแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยแล้วอีกฝ่ายมีตัวช่วยเนี่ยเต็มไปด้วยข้อกังขาแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีวันที่เราจะยอมรับได้ง่ายๆนะครับก็หวังว่ากีฬาอื่นต่อจากนี้ไปจนจบทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมเนี่ยจะไม่มีข้อผิดพลาดแบบที่เกิดขึ้นกับเทนนิสพาณิภัคเป็นครั้งที่2ครับ